พระนครศรีอยุธยา สานพลังบวร ในการขับเคลื่อนการบูรณาการ การพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทีมพม.จังหวัด เหล่ากาชาดจังหวัด นายอำเภอบางซ้าย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพมงคล ผู้นำท้องถิ่น และผู้นำท้องที่ ลงพื้นที่มอบเครื่องอุปโภคบริโภค ช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบาง พร้อมกับติดตามดูแลสภาพปัญหาความเดือดร้อนในการดำรงชีวิต เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ตามโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน ในพื้นที่ตำบลเทพมงคล อำเภอบางซ้าย จำนวน สามสิบแปด ครัวเรือน โดยได้รับการสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภค จากคณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยพระธรรมรัตนมงคล เจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหาร และสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมถึงได้รับการสนับสนุนน้ำยาฆ่าเชื้อ เพื่อใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา
คุณลุงคุณป้ารู้สึกยังไงบ้างคะที่ท่านรองผู้ว่ามาเยี่ยมวันนี้ค่ะ
ดีใจครับ
ดีใจ
ดีใจมาก
ค่ะแล้วมีอะไรอยากจะบอกไปถึงอ่าหน่วยงานต่างๆที่เขาร่วมกันเข้ามาช่วยเหลือไหมคะ
อืม
ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ
อืม ค่ะ
ที่ช่วยอุดหนุน
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่วันนี้
ก็ดีใจค่ะ
อ๋อดีใจ
ดีใจก็ปลื้มอะค่ะ
อืมแล้วมีอะไรอยากจะบอกฝากบอกหน่วยงานราชการต่างๆที่เขามาร่วมกันลง
อืม
ก็ขอบคุณมากๆที่มา
มาช่วยดูแล
ต้องสู้ๆกำลังใจดีๆฝากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ